นี่ กล้วย กล้วยน้ำแดง ส้มหมูเนื้อ เอาไปให้ไหว้เจ้าที่เจ้านาครับ นี่กำลังจะไปหว่านข้าวตอนเช้าวันอาทิตย์ โย ไป ไปกันต่อเลย นี่ มีน้ำแดงข้าวกล้วย กับข้าวอาหารนะครับไหว้เจ้าที่ เพื่อให้มัน เรียวที่สุด <laughs> วันนี้ คงไม่ใช่ ช่องสบายๆนะครับ คงจะเป็นลำบากลำบาก
ไปคือดังมีบ่เป็นสิ
บัวไปว่าไหม ไป
ซื้อซื้อชุดละพันสองบอกผัวว่าสามร้อย
โอ้ยเราหูอยู่ดอกเขาจะปลอมมาไหน ขอหวานข้าวก่อนนะครับ
พร้อมแล้ว
ทุก เมื่อวานก็เป็นสบายๆนะครับ วันนี้ก็เป็น น่าจะเปลี่ยนชื่อช่องว่าเป็นช่องลำบากลำบากแล้วล่ะครับ <laughs> เอ
ป้อนเลยป้อนเลย
เอา แล้วก็ รอแล้วครับทีนี้
เสร็จแล้ว
รอรถ
รอผล
รอรถไถมาปั่นแล้วก็รอฝน อ่ะเดี๋ยวจะมาถ่ายอัปเดตให้ดูทุกสัปดาห์นะครับ มันเป็นยังไง อ่ะช่วงนี้รอกินข้าวก่อน